สวัสดีจ้า สวัสดีวันสงกรานต์สุขูสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้หมู่เฮาสามคนก็สิไปหาเลาะเล่นสงกรานต์คือเก่าจ้า ก่อนอื่นนางก็สิพามากินเค้กก่อน เค้กนี่พี่ที่โรงงานเอาให้กินแล้วนางว่านั่งติดใจอร่อยแซ่บเพิ่นว่า อันนี้ก็จะเป็นเค้กทอฟฟี่เค้กว่าซ่านพี่น้องแซ่บๆเลยเด้นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วงหิมพานต์พี่น้องเปิดประตูเข้าไปหอมเตะดังตืบๆเลย อันนี้ก็จะราคาตามนี้เลยจ้ากล่องเล็กกล่องน้อยนี่ทำสดใหม่ทุกวันจ้าท็อฟฟี่เค้กชลบุรี มีหลายสาขาได้อพี่น้องผู้ใดอยากซิมก็ไปไปลองเบิ่งเด้อแต่ว่าสำหรับหมู่เฮานี่ก็แซ่บจักแซ่บบ่แซ่บแล้วเปิดกินแต่อยู่ในร้านไปแล้วพี่น้องตอนแรกว่าสิไปกินในรถเปลี่ยนใจกับเขามาฮ้อนฮ้อนซั่นในร้านเพิ่นก็ค้นย่างเข้าย่างออกดูก็บ่เย็นดอกว่าแอร์แต่ก็ไคก็อยู่ข้างนอกอยู่นี่ อันนี้หกชิ้นเก้าสิบจ้าแล้วก็จัดมาซะสองกล่องเนื้อเค้กเพิ่นนี่ก็สินุ่มๆเลยเด้พี่น้องซิมดูเธอเพิ่นน่ะแซ่บบ่เพิ่นว่าอู้ยเพิ่นน่ะชิ้นใหญ่หลายยัดเข้าปากก็บ่เบิดซิมจักแซ่บบ่แซ่บตอนเงางับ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 แซ่บเพิ่นว่าเอาเธอว่าซั่นเฮ้ยเธอนี่ป้อนบ่ได้ดักใจยัดเข้าปากมวบซั่นพี่น้องแซ่บๆเลยจ้านี่เฮาใส่เสื้อมาสุดเล่นสงกรานต์ต่อไปสถานีต่อไปจะไปเล่นสงกรานต์ที่บางแสนจ้ามื้อนี้มาฮอดกะฝนตกเลยจ้าพี่น้องตกมาขับทางพอมาฮอดบางแสนแดดแดดคือคนละประเทศนี่ล่ะมาหันนี่มาทางด่วนฝนตกบ่ลืมหูลืมตามาฮอดบางแสนแล้วก็มีหม่องจอดเก้าองเก้าอี้สบงเสบียงเอามาครบแต่ว่าบ่มีหม่องจอดก็เลยบ่ได้จอดพี่น้องอันนี้ก็รถติดคักติดแนวบางคนเลี้ยวเลี้ยวไปกำคึกหมึกเต็มหาดอยู่มื้อนี้เป็นมื้อน้ำลงอันนี้หาดบางแสนเด้อจ้านี่ผู้ใดอย่าหลงเข้าไปเชียวเลยล่ะนี่คอยสิบอกรถติดคักติดแน่ต่างๆก็นั่งเบิ่งงวกซ้ายงวกขวามากคักสิคู่กับคู่บ่ได้ได้แม่ห้ามไว้อย่านะอย่านะอย่านะว่าซั่นก็เลยได้เลี้ยวเบิ่งแฮ่แฮ่แฮ่อยู่นี่อันนี้วงเวียนวงเวียนบางแสนนี่พี่น้องเฮาสิออกนี่ละตรงออกไปนี่ละก็สิเป็นถนนใหญ่ทางเมือบ้านเฮาแล้วพี่น้องอันนี้ก็รอรอจังหวะก่อนรอจังหวะให้เขากระตืบกระตืบเฮาสิกระตืบกระตืบตามเฮาก็สิพุ่งไปเลยล่ะได้โอกาสพี่น้องเพราะว่ารถมันติดแฮงบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วข้าวก็หิวขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงแล้วล่ะค่ำแน่จักหน่อยอันนี้หลุดมาได้แล้วพี่น้องนี่ทางเมือทางนี่นี่แปลนเอิดเติดเล่โล่งคักโล่งแน่เบิ่งทางพุ่นน่ะจอดเลี้ยงแถวกันซ้ายลายอยู่พี่น้องอันนี้ก็รถสิเข้าไปเล่นน้ำอยู่ในบางแสนคันเฮาหลงเข้าไปนี่เที่ยงคืนก็ออกบ่ได้ว่าเบิ่งทรงนี่ปวดขี้ปวดเหี่ยวก็สิได้เหี่ยวใส่ขวดตัวเบิ่งทรงแป๊บเดี๋ยวเวลาผ่านไปไว เหมือนโกหกพี่น้องนี่เฮาก็มาฮอดเคหาบางพลีแล้วจักคิดจังไดดอกชวนกันเข้าเคหาบางพลีบ่เธอเพิ่นว่าอันนี้เคหาบางพลีเขาก็สิรณรงค์นะพี่น้องเขาสิบ่ให้บ่ให้รถที่มีแบบว่าถังแล้วก็เล่นน้ำล้างรถนี่เขาสิบ่ให้เข้าสิอ้อมไปข้างหลังอันนี้ก็สิเป็นรถที่ว่าบ่มีคนข้างหลังกับพวกมอทรงมอไซค์นี่เขาได้เนี่ยแต่ว่าที่ว่าขนน้ำขึ้นเทิงหลังรถนี่เขาบ่ให้เข้าพี่น้องเขาอาจสิป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทก็ได้แต่ว่าเมื่อวานนี่ไปซื้อบักแตงโมแม่ค้าก็ว่าไปเคหามาเหรอพม่าตีกันเห็นไหมเพิ่นว่าโอ้บ่ได้ไปจ้าสนอกอยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นว่ามื้อนี้ก็เลยลองมาเบิ่งส่วนกันอย่างดีเด้มื้ออื่นเฮามาเนาะว่าซั่นมื้อนี้เฮามากับมื้อวันที่สิบ สี่ได้พี่น้องมื้ออื่นก็สิเป็นสงกรานต์อีกมื้อนึงแต่ที่จริงเขาก็ให้เล่นฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดพุ่นละนี่เข้ามาก็มาเจอด่านแรกเลยพี่น้องติดจังซี่ล่ะทางนี้บ่แม่นมันติดอีหยังเด้บ่แม่นว่ารถหลายต่อคิวกันเด้คนกักรถพี่น้องเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเฮากักรถเล่นเป็นกลุ่มใหญ่ๆแต่ย่านแต่ย่านข่อยละย่านข่อยบ่กล้าเข้ามาดอกพี่น้องเบิ่งในขนาดนั่งในรถก็แต่ย่านว่าซั่นอันนี้แล่นมาตำรถข่อยดังกึกบ่นึงพี่น้องตะสังตะสังถึงเมาบ่เมาสะโพ มันตีกันนั่นล่ะหมู่เจ้าถ้ารู้สึกว่าบ่ปลอดภัยก็อย่าหลงเข้าไปเด้อพี่น้องข่อยหลงเข้าไปแล้วอันช่วงบ่ายสามบ่ายสี่หลงเข้าไปยามมื้อแลงก็ยังบ่เข็ดอีกเด้พี่น้องสิมียามมื้อแลงอีกเด้ยามมื้อแลงก็ว่าโอ้ยเฮามอไซค์มาบ่สิไปเยดบางพี่พะนะไปเยดบางพี่ไปเขาริมคลองพี่น้องเกิดมันข่อยหัวใจวายตายพากันเบิ้นรถแข่งกันเบิ้นจอดอยู่ซื่อก็เบิ้นเบิ้นขิงกันอยู่หั่นล่ะพี่น้องจะกินน้ำมันจะกินขี้เต่าจะกินปากโอ้ยตายบ่ไหวบ่ไหวพาต่างๆไปเถอะพาอันแหวนเพชรว่าเธอพาต่างๆไปเล่นน้ำเนาะตอนแลงเพิ่นว่าโอ้ยสมาเบื่อค่ะกันนี่หลุดจากกลุ่มนี้ไปนี่คือคือบ่ติดเด้พี่น้องจักมันกักอิหยังกระดอกกระเดียจนเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่ากักรถนะครับอย่ากักรถนะครับปล่อยรถไปปล่อยรถไปเพิ่นว่าข่อยละเงืดหลายหลุดจากมองนี้ไปทางก็โล่งว่าซั่น นี่นี่มีแต่เพื่อนบ้านเด้พี่น้องมีแต่เพื่อนบ้านเราเองจ้านี่เขาเจ้าก็มาเล่นเนาะวันดงวันหยุดเล่นน้ำสงกรานต์แดดๆร้อนๆนี่เล่นบ่ทันโดดก็รถกู้ภัยมาจักมีเหตุอีหยังดอกข้างหน้าน่ะวีวอวีวอวีวอไปนำกันสองคันก็จะเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายเด้พี่น้องนี่ไล่ลบข้างทางเบิดพอลบได้กู้ภัยไปซุมนี่ก็ขี่นำก้นกู้ภัยรวยลายรวยลายไปแล้วข่อยก็ไปแต่ละบัดนี้ไปพ่อใหญ่เสียขาวๆนี่ก็โบกไว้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 นี่ก็กักรถไว้ได้นี่ก็แทนที่สิปล่อยรถไปรถแฮงติดกูก็แฮงสูนอากาศก็แฮงร้อนๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งดินี่โบกไว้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 นี่แหละพุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งคิดว่าเจ้าของเป็นจราจรแต่ใดบุละสูนนี่ได้เหยียบเล็บครบเอาเด้ไปพี่น้องบัดนี้ทางเมื่อบ้านอยู่ไสบัดนี้ไปทำไมสามารถติดคักติดแน่แท้เล่นก็เล่นเป็นตาย่านโพดตาย่านโพดจนต่างๆย่านสุดท้ายก็มาตายอยู่หน้าตึกนี่แหละพี่น้องนั่งกินเบียร์อยู่หน้าตึกนี่แหละฮ้อนก็ฮ้อนเอาก็เอากินไปสักพักเศร้าเมื่อยคิดจังใดได้บุไปเถอะไปเยดพุ่นนะไปเล่นเยดบางพี่สันเขามีคอนเสิร์ตมีมีงานอยู่เยดสันไปบ่ทันได้ฮอดเยดดอกพี่น้องนี่มาฮอดนี่ก็จอดนี่ละตายแล้วหาซอยเขาบัดนี้ตายลูกข่อยรถก็หลายหลายเบิ่นว่าซั่นพาต่างๆไปนำอย่าหดอย่าหดอย่าหดหมาหนาวหมาหนาวซั่นต่างๆสั่นหมาหนาวสิได้ได้ต่างๆย่านต่างๆบ่ได้หนาว <laughs> นี่สภาพหลุดออกมาได้แล้วสภาพสภาพเบิ่งเอาเลยเบิ่งบ่จืดต่างๆกับขนถือแป้งอันนี้เบิดดินสอพอแหวนเพชรก็คือยังไปตกขี้ตมมานี่ล่ะหน้าขาวอกโลกอยู่ <laughs> ไปจ้าพี่น้องสำหรับสงกรานต์ปีนี้กะม่วนๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย